ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มขึ้นมาหาปู่ โคราชเนาะพี่น้องเนาะที่มาตามเด็กลาวพัฒนาน้ำปู นะครับพอดีได้โอกาสมา ก็สิมาขอถ่ายทำเอาน้ำปูนะครับเนาะบ่ต้องส่งให้ <laughs> ทุกเทื่อปูเพิ่นก็ส่งให้นะครับ มื้อนี้มาถ่ายทำเอาอยู่กับวัดเลย นะครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ผ่านมากะ มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าสถิติพ่อแต้มบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อแต้มบ่ได้เอา อยู่บ้านนะครับออกมาข้างนอกเลยบ่ได้เอาอันเก่ามาให้เบิ่งนำ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นะครับว่าปู่เพิ่นจะให้ตัวใดนะครับ
ผมไป
จ้ะเริ่มเลยปู่
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์
จ้ะเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ครับมื้อนี้
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพรจ้ะ ลาวพัฒนา
ตามลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะ วันจันทร์ที่29
ดูจะเดินบ่
ครับ
6 7 9 6 8
ลาวพัฒนาปู่โคราช
7
ขึ้นเวทีมาอย่างแล้วเด้อ FC เนาะ
2 1
เตรียมตัวเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
หาสูตรเลขวิ่งกันเด้อ
เบิ่งสูตรเป็นนำพี่น้อง
ปู่ชื่อดังเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน
สูตรเลขวิ่ง
รอติดตามชมว่าตัวไหนจะมา
ฝันว่าขี้เกียจกัดกันซื้อ720
อืม
ออก721
โอ้เลข
เอกลาว
เล่า
เอาเราออก721ไม่ใช่บ่
721
ป้า
ปู่ซื้อ720
720ว่าเป็นตาประทัน
มันบ่ได้ศูนย์ให้กันมันศูนย์ให้กันบ่ปู่ ก็เลยตีเป็นศูนย์
ดูเด้อเลขวิ่ง
แล้วตัวไหนชนะไม่เอาตัวนั้นเป็นหนึ่งล่ะ
ผู้เดียวเนาะ บวก อย่างนี้ เลขวิ่งได้แล้วหนึ่งตัว
ปู่แจกสูตรนำเด้อค่ะปู่ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
หาเลขวิ่งกัน
ปู่โคราชค่ะ เขาเอิ้นว่าสูตรหยังค่ะปู่
สูตรทั่วไปเห็นมองใดก็เอามา
อืม
เห็นมองใดก็เอามา เห็นมองใดก็เอามาลง
อืม
ปูตัวใหญ่ๆเด้อยันใจ FC ของมาดามด้วยนะคะ
เห็นมองใดก็เอามาลงสูตร
ตัวใหญ่สีนี่มองเขียน
ดึงก็จ่อ
ซูมออกมา เต็มที่แล้วบ่
ได้แล้วเลขวิ่ง
พอ บ่เป็นที่
ครับ
นี่
สูตรประจำ
ว่างั้นเฮ็ดได้อยู่
ได้เลขสามตัวมาทั้งที่ได้กำลังฟันเอาอยู่
วิ่งล้วนมา
สูตร
โอ้ย อิจฉาคนมีรายได้เข้าซุมื้อ บ่เป็นหยังแหล้วนอนท่าอยู่ซื่อเพิ่นก็ได้เนาะ
สูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่ง
ฮัลโหล ฮะ นี่ยัง
เรียนแต่เก้า
โอ้มาตัว
เด้
โอ้
โอ้ไปจะตั้งแต่บ้าน
เนื้อแถวนี้บ่มีมันจะสิ้น เออ
เด่น
มาโหลดมาโหลด ใครได้สิมา
เด่น
มาหลายอยู่บ่ เออ เออ
เด่น9มาปู
อืม
กำลังถ่ายคลิปอยู่
เด่น 9 นี้ทั้งบนและล่างเหรอคะ
บ่ใครได้ไปใช้ดอกอยู่แต่เฮือนนี่ล่ะ
มาเล่นบนล่าง
บนล่างนะคะ FC เด่น9กับ3นะคะ
เอาอัดคลิปก่อน
9 กับ 3
มีสูตรแจกด้วยเด้อ FC ดูดีๆนะคะ
โอ้พี่เกียร์นะนี่สุดยอดเลย
9
สำหรับคนที่ชอบ
ตัวนั้นเป็นน้องตัว
คำนวณเนาะ
ชื่อน้องบ่
โชคดีเด้อมื้อนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้เด้อ
น้องมาแตะนองไข่
FC ของมาดาม
มือเล่นน้ำ
จับคู่
เอา วิ่ง9กับ3ทีอาจารย์
วิ่ง9 กับ 3
เอาพี่น้อง9กับ3
เด่น9 กับ 3บนล่างบ่ครับปู่
จับคู่ บนล่าง
บนล่าง
จับคู่39 30 31
มาอีกแล้ว FC ค่ะ30มาดามมาอีกแล้วค่ะ
ทั้งไทยทั้งลาวจ้ะ
ทั้งไทยถึงลาว
49 40 41
ถ้ามาจริงๆ30เดี๋ยวกลับมาหาปู่อีกเนาะ FC ทุกท่านเตรียมตัวแคปหน้าจอนะคะ
เพราะสูตรเลขวิ่งก็บ่ยากเลย คำนวณทั่วไป
ครับ
ตัวนี้เอา หลักพันบวก3
หลักพันบวก3
ยังแท้ก็จับกันอยู่ในนี้แหละเนี่ยนี่แหละ ตัวนี้เอาหลัก
จะเน้นบ่ครับเน้นตัวเน้นอยู่บ่ครับ เน้นให้อยู่บ่
เอาตัวเน้นบ่
ครับ
เน้นตัวไหนปู่วงกลมเลยค่ะ สำหรับคนทุนน้อยเนาะ
ทุนน้อยล่ะ
มีเก้าคู่
ทุนน้อยวงกลมตัวเดียวนั่นแหละ
ปาด FC
39
ห้ามพลาดด้วยค่ะเด้อ
ทุนน้อย
วันที่ 29
เน้นตัวเดียวเลยค่ะ
ทุนน้อย
ทุนน้อย งบน้อย
ทุนน้อยกันตัวนี้ชอบวันจันทร์
กัน 59
กัน 59
กันไว้59นะคะ ปู่วงกลมไม่ตรงใจมาดามเลยใกล้นิดเดียวเอ้าจัด พ่อแม่พี่น้องแน่ว่าจัดอีกแล้วล่ะสิได้ไปตัดออกละหมองนี่
ปู่โคราชพี่น้อง
เขียนโลโก้ให้มัน
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ปู่โคราช
โลโก้
โลโก้ให้ด้วย
นะคะลาวพัฒนา
เดี๋ยวจะไม่รู้
แล้วพิจารณาเบิ่งมักนำบ่นะ
ครับ
มาเจ้าเจ้าแล้วค่ะ
ก็ตามสูตรเนาะครับอาจารย์เนาะ
ตามสูตร
ตามสูตรตาม
ตามสูตร
คำนวณ
เพราะว่าสูตรเดี๋ยวนี้เลขเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ชัดเจนว่าพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนานะครับเด้อปู่โคราชนะครับวันจันทร์ที่29เมษายน2567นะครับเนาะ ครับคุณเดียมได้มาหาปู่อยู่วัดเลยครับเนาะมีสูตรให้เพิ่งพร้อมนะครับ ครับ8บวก7เป็น15
ใช่ค่ะมา
501นะครับ อันนี้ก็ อันใดๆบุญพ่อแต้มก็เบิ่งว่าเปลี่ยนดอกเนาะเบิ่งเอา FC ผู้เบิ่งเปลี่ยนเคยเบิ่งเนาะครับเนาะ รู้แต่ว่า เด่นนะครับเด้อบนล่างนะครับเด้อ9กับ
ซอยทหารได้เด้อ
3 นะครับ 9กับ3เด่นบนล่างนะพี่น้อง ครับส่วนปูจับคู่ให้ก็มี39 49 59 30 40 50 31 41 51ครับเน้น39ลอง59พี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันพอเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพอเตรียมมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พอเตรียมขออวยพรคอยเข่าขอให้แตกนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับ คอยปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม